Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะก็เกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะอ่าในวันเสาร์นะผม ก็เป็นวันที่แบบว่าบอสโดโดกำเนิดขึ้นมาแล้วนะผมสุดยอดความแข็งแกร่งของบอสสายอาพืชนะผม <laughs> ก็อยากจะเข้าไปเล่นเหมือนกัน เพราะว่าอยากได้รูปปั้นอาอีเตอร์อาโดโดนะผมก็จะเป็นโดโดที่เต็มไปด้วยไข่ทั้งหมดเลย แล้วก็ ดี เอ็น เอ มากมายนะผมก็อ่าใครอยากจะสะสม ดี เอ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปอ่าท้าดวลกับอ่าบอสโดโดนะผมโดโดอ่ะอยากมีไว้เลี้ยงมั่งสักตัวจังเลยแต่ยังไม่เปิดนะผม <laughs> เออให้เรามีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะอ่ะผมมีข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็นข่าวที่ว่าช็อกสะเทือนวงการของ Jurassic World the Game มากเลยนะผม เพราะว่าอ่าลีกนี้ยังไม่จบเลยนะผมลีกหน้ามาจ่อแล้วนะ <laughs> สำหรับเอ่อทุกคนนะผมที่ใครยังไม่รู้นะผมเปิดแล้วก็เลื่อนเข้ามาอันสุดท้ายเลยนะผมนั่นก็คือ Shark of Earth นะผมกับอ่าสัตว์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์โลกล้านปีนะผมในธาตุน้ำแข็งนะ มันก็มีชื่อว่า แอคโทดอนนะผมอ่าแอคโทดัส แอคโทดัสนะผมนะก็เป็นเจ้าหมีดำแห่งขั้วโลกความหนาวเย็นอ่าอะไรสักอย่างมึงมาไวไปไหมเนี่ย <laughs> ลีกนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยทีเดียวอ่ะมาสรุปผลลีกกันก่อนดีกว่าสำหรับลีกนี้นะผม ก็ผมก็อยู่ rank Predator อันดับที่ แปดสิบสี่นะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะผม เรียกว่าอ่าจวนเจียนจะตกลงไป rank rare แล้วว่าทุกคน <laughs> rank super rare ดิอ่าผู้นำมีแต้มอยู่ สองร้อยหกสิบเอ็ดนะผมห่างกับผมอ่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม แต่ว่าอ่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมไปเฟียสตีเอาก็ได้แต่ผมคาใจลีกนี้จริงเลยมันมันมารวดเร็วอะไรขนาดนี้ <laughs> ฮะคาใจจัดๆเลยทีเดียวอ่าอัตรา drop แบงค์สวยงามฝ่าลีกนี้มากเลยนะผม <laughs> ลีกนี้อัตรา drop แบงค์เท่าไหร่วะเดี๋ยวเฮ้ยมาอีกแล้วเหรออ่าเรนชิเนียคอลเลกชันนะผมมันไม่แจกเรนชิเนียละอ่ามาดูกันหน่อยนะผมแบงค์เขียว เสี่ยวอุ้ยแจกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะผม <laughs> แต่อัตราร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไหนๆเช้านี้ก็เข้ามาแล้วนะ ผมก็จะเล่นแพ็คที่จะจากไปแล้วนะผม แพ็คนี้ก็เหลือเพียงแค่แพ็คเดียวแล้วก็จะไม่มาอีกแล้วนะผมสำหรับ NASUTOCERATOPS นะผม นี่ไงไม่มีมาแล้วนะครับผม ดังนั้นเพื่อเป็นการลาจากบวกซะหน่อยดีกว่าสำหรับการ defensive นะผมอ่าเราก็จะเอาตัวไหนไปดีวะ <laughs> คิดจะจัดเลยจะเอาตัวไหนไปดีฟ้าอ่าโตโร่เราเคยเอาไปแล้วนะผมอ่าเรายังไม่เคยเอาตัวไหนไปวะอืมคิดอยู่คิดอยู่ คิดอยู่จะจัดอ่ะผมจะเลือกอ่าโดโดไปกันแล้วกันนะครับผมมามาวัดใจกันดูว่าโดโดจะสามารถรับมือกับ NASUTOCERATOPS ทั้งสิบตัวได้หรือไม่นะผม <laughs> มาลุยกันดีกว่าอ่าเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยนะครับผมแปลว่าอ่าเราไม่สามารถจะฟื้นชีวิตโดโดได้นะ แต่ว่าเราก็ได้เปรียบตรงเรามีสามชีวิตเนี่ยแหละ <laughs> มาเลยโอ้โห ตัวแรกก็แทบจะล้มไม่ได้มันเริ่มก่อนด้วยอ่ะ <laughs> มาเลยประกาศศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของสายพืชใครกันแน่ที่จะเป็นสายพืชที่แท้จริงนะผมมาเลย <laughs> เพื่อที่อาจจะแบบว่าปิด การจากไปจะเรียกว่าปิดการจากไปหรือเปล่าหรือเรียกว่าอะไรดี <laughs> ต้องเรียกว่าอ่าส่งท้ายการจากลานะผมในอาศึกอา NASUTOCERATOPS นี่นะผมโอเคจัดการมันโดโดโอ้ยกระพือปีกยังเดยังครบสามตัวอยู่เอ้ยกระโดดจิกเรียบร้อยลงไปหนึ่งตัวแล้วนะผมอ่าเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เล่นยากเหมือนกันถึงจะมีสามชีวิตแต่ว่าก็อ่ายังไงพลีชีพได้เหมือนกันเอ้ย เกือบไปแล้วชีวิตหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้มันโจมตีเราเท่าไหร่วะอ่าผมไม่รู้อะแต่ผมโจมตีมันหนึ่งแล้วกันโจมตีมันสองแล้วก็อ่าตะกี้มันโจมตีเราเท่าไหร่วะผมไม่ได้สังเกตนะผมโจมตีสองโจมตีสามแล้วกันแล้วเก็บไว้สาม เอ้ย มัวแต่พูดเยอะไงเลยไม่รู้นี่นะจิกก็ให้เรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมยังไงต้องรีบกำจัดฝั่งนู้นให้เร็วที่สุดนะ <laughs> เพราะตัวหลังๆเนี่ย damage เยอะเหมือนกันนะผม damage มันไม่ลดกึ่งนะผม เดี๋ยวมันไม่ลดกึ่งเลยทีเดียวครึ่งครึ่งกึ่งอะไร <laughs> เออผมจะตายตัวหนึ่งแล้วนะผมเออโจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองนะป้องกันหนึ่งนะผมแล้วก็อ่าป้องกันสองดีกว่าเหลือไว้สามนะผมโอเคสวยหลอนจัดจัดจิกมันโดโด ฝ่าจะออกตัวได้เรื่องจริงกับกระทืบมึงตายแล้วสภาพนี้โอเค มาเหลือเจ็ดตัวนะผม <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้นอกจากมอบการ์ดมาให้ฉันเท่านั้นฉันจะบอกให้ถึงความแข็งแกร่งของฉันอ่าเก็บไว้สี่นะผมป้องกันสามโอเค <laughs> ก็เราจะได้รู้กันไปว่าสายพืชใครมันแข็งแกร่งที่สุดนะผมนี่ผมบรรจงเอาเลเวลสิบมาเลยนะ <laughs> โจมตีสี่เหลือสองเข้าหนึ่งครับผมเอื้อยังอยู่ครบยังอยู่ครบโอ้โหเราไม่ได้เอาตัวมาเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนสำรองมาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกไงเออโจมตีหนึ่ง ผมเสียเปรียบนะเพราะว่าอ่า damage ผมน้อยนะผมโจมตีหนึ่งล้มไม่ได้แล้วนะครับผม <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็เอ้ยตะกี้มันมีเท่าไหร่วะ เอ่อตะกี้มันมีหกหรือเปล่าเอ่อไม่มั่นใจนะผมแต่ว่าโจมตีประมาณเนี้ยน่าจะล้มได้แล้วแหละอ่าหนึ่งเหลือสอง ล้มได้ไหมไม่ได้ว่ะโอเคชิบหายแล้วตัวนี้ยืดเยื้ออ่าตายแล้วลืมไปว่ะ <laughs> มันมีหกว่ะไม่ได้มีห้านะผมชิบหายแล้วโดนแน่ๆโจมตีสองทีนี้รู้แล้วแต่ว่าเสียเวลานะผม เสียเวลาในที่นี้คือมาเจ็บจุกอีกทีนึงด้วยอ่ะเออโจมตีหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองเหลือไว้สองอ่าเหลือไว้สามสบายทีนี้เราตายแน่โอ้โหมันเสียเวลาตัวนี้แล้วแถมโดน damage ฟรีอีกทีนึงด้วย บ้าบอที่สุดโอ้ ร้อยฝ่าทั้งนั้นเลยอ่ะเราเอา damage มันน้อยกันไป <laughs> แต่มันไม่สู้ได้สู้ได้เชื่อดิโจมตีสามเข้าหนึ่งเอื้อไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะโดโดสีแดงด้วยผมสีแดงแรงจริงๆไปซะแล้วนะเออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมอ่าป้องกันหนึ่งมาป้องกันหนึ่งก็พอเพราะว่าเรายังอึดอมตะอยู่โอเคตายซะจิกมันจริงๆถ้าเกิดว่าเราเอา damage มาเยอะหน่อยเราโจมตีแค่หนึ่งมันก็ตายแล้วนะผมแต่อันนี้ต้องอ่าเสีย stack นะผมโจมตีสองโจมตีสองมันเริ่มมีลายแล้ววะ <laughs> มันเริ่มมีลายแล้ววะโดนเลยเออโดนสองโดนไปร้อยฝ่า ผมมีสิทธิ์สู้ไม่ได้นะเนี่ย โจมตีหนึ่งเอ่อโจมตีหนึ่ง โจมตีสอง อ่าตะกี้มันเหลือเท่าไหร่วะสามสี่นะผมแล้วก็อ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนไหมป้องกันหนึ่งอย่างเดียวอ่ะเฮ้ยมันไม่เหลือ stack เลยเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะดูดิไม่ได้ตายแล้วชิบหายจะจัดเลยทีเดียวมันเหลือสี่ตัวนะผมเฮ้ยมันเก็บ stack มาตัวหลังแต่ว่ามันเหลือแค่หนึ่งเองเราโจมตีซะเยอะแยะเลยทีเดียว <laughs> มาทีนี้ตั้งใจมีสมาธิหน่อยนะผมไม่งั้นเนี่ยผมมีสิทธิ์ไปอ่าปรโลกได้นะหนึ่งสองสามนะผมโอ้ยสี่ไปเลยอะมาเอ้ยป้องกันสามโอเค <laughs> จะมีแค่หกเท่านั้นยังไงยังล้มฉันไม่ได้อยู่แล้วแต่มันเหลือต้องสี่ตัวเลยนะโจมตีห้าเหลือหนึ่งโอเคจำไว้นะผม โดโด ยังไงต้องรักษาตัวที่สองไว้ให้ได้ด้วย <laughs> เออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีอาสามนะผมแล้วก็มันเหลือหนึ่งใช่ไหมตะกี้ผมจำไม่ผิดใช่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 แล้วก็แอร์ป้องกันหนึ่ง ดูตัวนี้ดิวิอันตรายมากเลยเนี่ยชิบหายจะจัดเลยแต่ว่ามันไม่กล้าโจมตีเราเยอะหรอกเรารู้ <laughs> มันไม่กล้าโจมตีเราเยอะหรอกจัดการมันนี่นะเออลงไปนอนกอง เหลือสามตัวเท่านั้นดูสิจะไหวไหมสำหรับโดโดเนี่ยมา โจมตีเท่าไหร่โจมตีสี่ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเออไปแล้วอีกตัวหนึ่งว้าเหลือตัวเดียวแล้ว เรียกว่าอ่า มินเมจะจัดหนึ่งสองนะผมแล้วก็ดู damage ตัวนี้อุ้ยเจ็ดสิบเอ็ดเลยเหรอเอ่อป้องกันหนึ่ง ป้องกันสองนะผมเหลือไว้สองโอเคตัวสุดท้ายกูได้ได้ใช้ไม่ตายไหมเนี่ย <laughs> โอเคตายซะนี่นะจิกก็ให้นี่กระโดดจิก เพราะว่าเราต้องโจมตีสองมันก็เล่นยากนะผมมันเหลือสองตัวเราเหลือตัวเดียวแต่สองตัวนี่มันอาจจะนั่นไงเห็นไหมต้องมีต้องต้องมีตุกติกกันสักหน่อยสำหรับฝั่งนู้น <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้เนี่ยเรามีหกนะผมป้องกันหนึ่งสองสามนะผมเหลือไว้สามโอเคมาเอ้ยป้องกันสามไปแล้ว <laughs> ล้มฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะสุโต ฉันนี่มันระดับประการ ว้าวทีนี้แหละวัดใจสุดๆเลยทีเดียวมีเจ็ดสิบเอ็ดนะผม เอ่อ ป้องกันหนึ่งสองสามสี่นะผมแล้วก็เหลือไว้อ่ะ อันแน่ <laughs> ฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอกฉันจะบอกให้จะมีห้ากันโจมตีเท่าไหร่อ่ะเราพยายามเรียกเรียก stack มันอยู่นะผมโจมตีสอง ให้มันได้อย่างนี้เลยผมจะไม่ได้ใช้ไม้ตายไงเรื่องของเรื่องไม่ได้ว่ะมันต้องจบด้วยไม้ตายหนึ่งสองสามสี่นะผมนะทำอย่างเงี้ย เอ้ยป้องกันสองชิบหายมันปั้น stack ขึ้นมาแล้วนะผมมีห้านะโอเคมาเดี๋ยวจัดตึงๆกันเลยทีเดียว <laughs> โจมตีสองโอ้มันโจมตีสองตลอดเลยโอเค มันโจมตีสองใช่ไหมอ่าผมป้องกันหนึ่งสองนะ <laughs> เรียกว่าวัดใจสุดๆอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งเออป้องกันสองไปแล้วนะครับผมมันทำเหมือนเดิมเลยว่ะมันมีห้านะเฮ้ยเราโดนสามแล้วเลยโดนสองไม่ตายโดนสองไม่ตายโอเค ไม่โจมตีว่ะ ความบรรลัยเกิดแล้วไง <laughs> ความบรรลัยเกิดแล้วหนึ่งสองสามสี่นะผมแล้วก็อ่ามามันจะมีแปดหรือเปล่าไม่มีถึงแปดนะผมแปดดิทีนี้ไม่มีถึงแปดได้ไงมีเจ็ดว่ะชิบหายแล้วถ้าโดนสามนี่เรามีสิทธิ์ตายเลยนะ โจมตีหกยังไม่ตายนะผมโอเค เอ้ย <laughs> เกือบจัดจ้าดอะมันเหลือหนึ่งนะผมโจมตีหนึ่ง โอ้โหเราต้องโจมตีเยอะเลยอะโจมตีหนึ่งโจมตีสองยังไม่ตายอีกสามสี่นะผมโอ้โหแล้วเรา ต้องป้องกันสุดตัวเลยอะไม่ใช่ใช้ไม้ตายอยู่ดีนะผม ไอ้อะไรวะเนี่ยไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยเนี่ยนี่นะจิกก็ให้เรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมอุ้ยเราต้องโจมตีมันสามเลยนะถึงจะล้มมันได้นะผมเพราะเลือดมันเยอะเหลือเกิน <laughs> ชิบหายจัดๆเลยเนี่ยโจมตีสิ ยังอยู่เอ้ยไม่ธรรมดาเรานี่มันนะสุดจัดจริงๆอ่าป้องกัน ผมป้องกันเนี่ยผมอยากใช้ไม้ตายหนึ่งสองสามนะผมแล้วเหลือหนึ่ง ยิงล้มมันได้แล้วเนี่ยแต่มีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ <laughs> มีสิทธิ์แพ้จะจัดโจมตีสี่อีก อัดเข้าไปไม่ได้แล้วเนี่ยผมสุดแล้ว <laughs> สุดแล้วได้แค่นี้นะผมมาจัดการมาเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่เอาไว้แล้วนี่นะกระโดดถีบก็ให้เรียบร้อยไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยว่ะโอ้โหเพราะเหลือตัวเดียวไม่มีความสามัคคีแล้วไง <laughs> เรียบร้อยอ่าก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับแพ็ค NASUTOCERATOPS Showdown เนี่ยผมมาเปิดเอ้ยไม่ได้นาซูโตปิดท้ายด้วยอ่ะ <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิโอเคตังค์ผมก็หมดจัดๆเลยนะเหลือแค่สิบห้าล้านเท่านั้นนะเอ้ยแต่ สวยโลนว่ะเอ้ยขยับแล้วว่ะ หลังจากที่ไม่ได้ขยับมาหลายวันนะสำหรับ Cat of Titan นะผม <laughs> อ่ะก็ จะตีแพ็คไหนอีกก็อ่ามาร่วมลุ้นกันก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะอ่ะผมไม่ค่อยมีเวลาเลยนะก็เข้ามาเล่นได้นิดๆหน่อยๆนะสำหรับใครที่รอเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นก็ขอให้รอกันไปก่อนนะผมเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงถ้าผมมีเวลาผมก็จะเล่นให้นะผมสำหรับทุกคนเลยพูดตรงๆเลย <laughs> แล้วก็อ่าขอบใจทุกคนด้วยนะผมที่ติดตามกันเรื่อยมานะผมอ่ะพอดีกว่านะสำหรับอ่าเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นโย <laughs> มาแล้วไฟ
Yeah.